ค่ะ มาถึงบทที่ หก นะคะ เป็นบทที่เกี่ยวกับเรื่องการถามและการบอกทางค่ะ ซึ่งการถามและการบอกทางภาษาอังกฤษเรียกว่า asking and giving directions นั่นเองค่ะ เรามาเริ่มด้วยการบอกตำแหน่งและที่ตั้งของสถานที่กันนะคะ การบอกตำแหน่งและที่ตั้งของสถานที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า giving locations giving locations ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับการบอกตำแหน่งและที่ตั้งของสถานที่นะคะ แน่นอนค่ะ เราต้องรู้คำศัพท์ก่อนนะคะ ซึ่งคำศัพท์ที่จะต้องรู้ก็คือคำศัพท์ที่เกี่ยวกับสถานที่ต่างๆ นั่นเองค่ะ แต่สถานที่ต่างๆ ในที่นี้จะยึดเป็นสถานที่ในหมู่บ้านปางหมูเท่านั้นนะคะ ค่ะ ร้านขายของชำค่ะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า local shop local shop ร้านอาหารค่ะ restaurant restaurant สุขาค่ะ toilet toilet ร้านขายของที่ระลึกค่ะ souvenir shop souvenir shop ปั๊มน้ำมัน petrol station petrol station แผงขายอาหารพื้นบ้านนะคะ local food stall local food stall รถเข็นขายอาหาร street food cart street food cart อาคารต่างๆนะคะ เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า building building บ้าน house house ประตูหมู่บ้าน village gate village gate ประตู gate gate ศาลประจำหมู่บ้าน village shrine village shrine วัด temple temple คราวนี้เราก็จะมาเรียนรู้คำศัพท์ที่เกี่ยวกับถนนนะคะ ซึ่งเป็นถนนที่พบในหมู่บ้านปางหมู แล้วก็ถนนที่พบได้ทั่วๆไปนะคะ ถ้าเราจะบอกว่านี่คือทางสามแยกหรือว่าทางแยกค่ะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า junctions junctions นะคะ ส่วนสี่แยกเรียกได้สองอย่างเลยนะคะ อย่างที่หนึ่งก็คือ intersections intersections และอย่างที่สองก็คือ crossroads crossroads ถนนค่ะ โดยทั่วไปจะเรียกว่า road road ถนนเล็กๆ หรือว่าซอยนะคะ สามารถเรียกได้ทั้งสองอย่างค่ะ เรียกว่า street street หรือไม่ก็เรียกว่า lane lane ก็ได้ค่ะ มุมค่ะ corner corner ป้ายสัญลักษณ์ค่ะ sign sign ลูกศร arrow arrow คราวนี้ก็จะเป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวกับตำแหน่งนะคะ ตำแหน่งในภาษาอังกฤษก็คือ locations locations นั่นเองค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าคำศัพท์ที่ใช้บอกตำแหน่งภาษาอังกฤษมีอะไรบ้างค่ะ ถ้าเราจะบอกว่าตรงข้ามอยู่ตรงตำแหน่งตรงข้ามนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า opposite opposite ตัวอย่างประโยคนะคะ ถ้าเราจะบอกว่าร้านขายของชำอยู่ตรงข้ามกับตลาด สามารถพูดประโยคดังนี้ได้ค่ะว่า The local shop is opposite the market. The local shop is opposite the market. และอีกตำแหน่งหนึ่งนะคะ ตำแหน่งข้างหน้านะคะ ข้างหน้าภาษาอังกฤษเรียกว่า in front of in front of นะคะ ซึ่งมักจะนิยมตามด้วย in front of มักจะนิยมตามตามด้วยสิ่งที่อยู่ข้างหน้าสิ่งสิ่งนั้นนะคะ ยกตัวอย่างค่ะ เช่นถ้าเราจะบอกว่าร้านขายของชำอยู่ข้างหน้าตลาด เราสามารถพูดประโยชน์ดังนี้ได้ค่ะว่า The local shop is in front of the market. The local shop is in front of the market. ตำแหน่งต่อไปนะคะก็คือข้างหลัง ภาษาอังกฤษเรียกว่า behind behind นะคะ ถ้าเราจะบอกว่าร้านขายของชำอยู่ข้างหลังตลาด สามารถพูดได้ดังนี้ค่ะว่า The local shop is behind the market. The local shop is behind the market. ตำแหน่งต่อไปนะคะ ถัดจากหรือว่าข้างๆ เราจะใช้คำว่า next to ค่ะ next to ยกตัวอย่างเช่นว่าถ้าเราจะบอกว่าร้านขายของชำอยู่ข้างๆตลาด เราสามารถพูดได้ดังนี้ค่ะว่า The local shop is next to the market. The local shop is next to the market. ค่ะ ตำแหน่งต่อไปค่ะ ถ้าเราจะพูดว่าระหว่าง อยู่ระหว่าง เราพูดภาษาอังกฤษ เราใช้ภาษาอังกฤษว่า between between ยกตัวอย่างประโยคนะคะ ถ้าเราจะบอกว่าร้านขายของชำอยู่ระหว่างตลาดและน้ำพุร้อนนะคะ เราก็พูดได้ดังนี้เลยค่ะว่า The local shop is between the market and the hot spring. The local shop is between the market and the hot spring นะคะ และอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือว่าอยู่ในมุมของอยู่ในมุมเล็กๆนะคะ อยู่ในมุมของเราใช้ภาษาอังกฤษว่า on the corner of on the corner of นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราบอกว่าร้านขายของชำอยู่ตรงหัวมุมถนนมีนาและเมษานะคะ เราก็สามารถพูดประโยคภาษาอังกฤษได้ดังนี้ค่ะว่า The local shop is on the corner of Mina and Mesa Street. The local shop is on the corner of Mina and Mesa Street ค่ะ ตำแหน่งต่อไปค่ะ ถ้าเราอยากจะบอกว่าสถานที่อยู่หรือว่าสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยอยู่ตรงมุมนะคะ เราสามารถใช้คำนี้ได้ค่ะคำว่า at the corner at the corner นะคะ แปลว่าอยู่ที่มุมนะคะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น เราจะบอกว่าร้านขายของชำอยู่ตรงหัวมุมนะนะคะ เราก็สามารถใช้ประโยคนี้ได้เลยค่ะว่า The local shop is at the corner. The local shop is at the corner นะคะ และอีกประโยคนึงค่ะ ถ้าเราอยากจะบอกว่าสิ่งสิ่งนั้นหรือสถานที่นั้นอยู่ตรงใจกลางของจุดๆๆใจกลางของหมู่บ้านอะไรอย่างนี้นะคะ เราจะใช้ประโยคภาษาอังกฤษว่าดังนี้ค่ะ In the center of in the center of นะคะ ยกตัวอย่างถ้าเราจะบอกว่าร้านขายของชำอยู่ในใจกลางของหมู่บ้านนะคะ เราก็สามารถพูดประโยคนี้ได้ค่ะว่า The local market is in the center of the village. The local market is in the center of the village ค่ะ
Excuse me, where are the local markets?
Is in the center of the village.
Do you know where I can find a seven eleven?
It's opposite the local noodle shop. ค่ะ เรามาเรียนรู้คำศัพท์ที่เกี่ยวกับถามและการบอกทางนะคะ ซึ่งการถามและการบอกทางภาษาอังกฤษเรียกว่า asking and giving direction ค่ะ คำศัพท์เกี่ยวกับทิศทางที่น่ารู้มีดังนี้นะคะ ทางซ้ายนะคะ ซ้ายเรียกว่า left left ขวา right right เลี้ยวซ้าย turn left turn left เลี้ยวขวา turn right turn right คำนี้ก็เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับทิศนะคะ ทิศต่างๆ ทั้งสี่ทิศนะคะ เริ่มต้นด้วยทางทิศเหนือนะคะ ทิศเหนือเรียกว่า the north the north ทิศใต้ the south the south ทิศตะวันตก the west the west ทิศตะวันออก the east the east ไปตามนะคะ ไปตามจุดๆๆไปตามถนนตรงนี้นะ ไปตามที่นี่นะนะคะ ภาษาอังกฤษจะเรียกว่า go along go along ยกตัวอย่างเช่นว่า ไปตามถนนเส้นนี้นะคะ เราก็จะพูดว่า go along this road go along this road นะคะ ตรงไปก็จะเป็นว่า go straight ahead go straight ahead นะคะ เดินหรือว่าขับผ่านสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือตึกใดตึกหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น go past go past นะคะ เดินลง นะคะ ขับลง ตรงที่นี้หมายความว่าสิ่งนั้นจะต้องอยู่บนเนินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดินลงเนิน ขับลงเนินนะคะ จะใช้คำว่า go down go down นะคะ ต่อไปนะคะ เดินขึ้น หรือว่าขับขึ้นไปนะคะ ก็จะใช้คำว่า go up go up การที่เราจะบอกว่าเดินหรือขับตามสิ่งนั้นๆไปนะนะคะ เราก็สามารถพูดเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า follow follow ยกตัวอย่างประโยคเช่น ถ้าเราบอกว่าให้เดินหรือไม่ก็ขับไปตามป้ายนะคะ เราก็สามารถพูดได้ว่า follow the sign follow the sign ต่อไปนะคะคำว่าผ่าน ผ่านนี่คืออาจจะผ่านสถานที่ใดสถานที่หนึ่งนะคะ จะใช้คำว่า past past นะคะ แล้วก็ถ้าเราจะบอกว่าให้เลี้ยวตรงนี้นะนะคะ ให้เลี้ยวตรงนี้เราก็จะต้องใช้คำว่า turn here turn here นะคะค่ะ ถ้าเราต้องการที่จะบอกเขาว่าให้เขาเดินหรือขับตามสิ่งสิ่งนี้ไปนะ จนกระทั่งเจอ เจอตรงจุดนี้จุดหมายปลายทาง หรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะ เราสามารถใช้คำนี้ได้ค่ะว่า follow until you see follow until you see นะคะ ยกตัวอย่างประโยคค่ะ ถ้าเราบอกว่าให้เดินหรือขับไปตามถนนจนกระทั่งเจอป้ายนะคะ ก็จะพูดว่า follow this road until you see the sign follow this road until you see the sign คราวนี้ถ้าเราต้องการจะบอกเขาว่าให้กลับมาทางเดิมนะคะ ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า go back the same way go back the same way นะคะ และถ้าเราจะบอกว่าให้ข้ามข้ามสิ่งสิ่งโน้นสิ่งสิ่งนี้ไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้ามถนนข้ามสะพาน ก็จะใช้คำว่า cross cross นะคะ ถ้าเราจะบอกว่าให้เลี้ยวซ้ายหรือขวาเข้าไปสู่เข้าไปในเราสามารถใช้ประโยคดังนี้ได้ค่ะ ถ้าเราบอกว่าให้คุณเลี้ยวซ้ายเข้าไปในสิ่งสิ่งนี้นะ เราสามารถพูดได้ดังนี้ค่ะว่า turn left into สถานที่ที่เราให้เขาเลี้ยวเข้าไปนะคะ turn left into สถานที่ที่เราอยากจะให้เขาเลี้ยวเข้าไปนะคะ ถ้าเราจะบอกเขาว่าให้เลี้ยวขวาเข้าสู่ตรงนี้นะ หรือว่าเลี้ยวขวาเข้าไปในนี้นะ เราสามารถพูดได้ว่า turn right into สถานที่หรือสิ่งสิ่งที่เราจะให้เลี้ยวเข้าไปค่ะ ยกตัวอย่างประโยคเช่นว่าให้เลี้ยวซ้ายเข้าไปในซอยนะคะ สามารถพูดได้ดังนี้ค่ะว่า turn left into the lane turn left into the lane ถ้าเราจะบอกเขาว่าให้เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาที่สถานที่ตรงนี้นะนะคะ เราสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ว่า turn left at At สถานที่ที่เราจะให้เขาเลี้ยวไปตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือหมายความว่าให้เลี้ยวซ้ายไปตรงที่นี่นะ ถ้าเราพูดว่าให้เลี้ยวขวาไปตรงสถานที่ที่นี่นะ เราก็จะพูดได้ว่า turn right at สถานที่นั้นๆค่ะ ยกตัวอย่างประโยคค่ะ อย่างเช่น ถ้าเราจะบอกเขาว่าให้เลี้ยวซ้ายที่ร้านขายของชำนะคะ เราก็จะสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ว่า turn left at the local shop. Turn left at the local shop ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นการบอกว่าถ้าให้ถ้าเราให้เขาเดินขึ้นนะคะ เดินขึ้นหรือขับขึ้นสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง เราสามารถใช้ประโยคนี้ได้ค่ะว่า go up สถานที่ที่เขาจะต้องขับขึ้นหรือเดินขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น go up the stairs. Go up the stair แปลว่าให้เดินขึ้นบันไดนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งให้ขับขึ้นไปตรงถนนนี้นะ ก็จะเป็น go up the street. Go up the street แปลว่าให้ขับขึ้นไปตรงถนนนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าเราจะบอกเขาว่าให้เดินหรือขับลงตรงสิ่งสิ่งนี้นะคะ เราจะใช้คำว่า go down ค่ะ go down นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราจะให้เขาเดินลงบันไดนะคะ เราก็จะพูดว่า go down the stairs. Go down the stairs ถ้าจะให้เขาขับรถลงเนินหรือว่าลงถนนตรงนี้นะคะ เราก็จะพูดได้ว่า go down the street. Go down the street ค่ะ คือขับลงไปตามถนนนี้นะคะ ถนนนี้มีความชันนะคะ ต้องขับลงนะคะ ค่ะ ถ้าเราต้องการจะบอกเขานะคะว่าให้ขับไปตามถนนนี้นะ หรือสิ่งสิ่งนี้นะ ตรงนี้นะ เราสามารถใช้คำนี้ได้ค่ะว่า go along. Go along บอกชื่อถนนถ้ารู้นะคะ หรือถ้าไม่รู้ก็ไม่ต้องบอกก็ได้อย่างนี้นะคะ ค่ะ ยกตัวอย่างประโยคค่ะ อย่างเช่นว่าถ้าเราบอกว่าให้เขาขับไปตามถนนเส้นนี้นะ เราก็สามารถบอกได้ว่า go along the road. Go along the road ก็คือให้ขับไปตามถนนนะจ๊ะ ไม่ต้องขับออกนอกถนนอย่างนี้ค่ะ
เริ่มครับ
ค่ะ ถ้าเราต้องการจะบอกเขาว่าให้เขาเดินหรือขับผ่านสถานที่ที่แห่งนี้นะนะคะ เราสามารถใช้คำนี้ได้ค่ะว่า go past. Go past บวกสถานที่หรือสิ่งที่เขาต้องผ่านไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าบอกว่าให้เขาเดินหรือว่าขับผ่านโรงเรียนไปนะคะ ก็คือสามารถพูดได้ว่า go past the school. Go past the school ค่ะ ถ้าเราจะบอกเขาว่าให้เขาข้ามสิ่งสิ่งนั้นไปนะคะ ข้ามนะคะ ต้องขับข้ามอะไรพวกนี้นะคะ อย่างเช่น ขับข้ามสะพานหรือขับข้ามเดินข้ามถนนไปนะคะ เราสามารถใช้คำนี้ได้ค่ะคำว่า cross. Cross นะคะ ซึ่งแปลว่าข้ามนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างประโยคค่ะ เช่นเราบอกว่าให้ข้ามสะพานไปนะนะคะ ก็จะสามารถพูดได้ว่า cross the bridge. Cross the bridge ค่ะ
Do you know the way to seven eleven?
Yes. Go along this road, then turn right at the local shop, and it's on your right next to the markets.
Can you tell me how to get to the seven eleven?
Yes. Go along this road, then turn right at the local shop, and it's on your right next to the markets.
How do I get to seven eleven?
Go along this road, then turn right at the local shop, and it's on your right next to the markets.
Excuse me, how do I get to seven eleven?
Go along this road, then turn right at the local shop, and it's on your right next to the markets.
Excuse me, how do I get to the petrol station?
Go along this road for about five hundred meters. It's on your left, opposite the school.